ค่ะ
นี่จะเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณที่ชัดที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมาเลย
แล้วคนก็อยากจะพุ่งไปที่ฮ่องกงพุ่งไปที่ร้านนี้ไอ้พวก
เออ
Ghostbuster ต่างๆอ่ะ
จะไปดู
โห
จะไปล่าท้าผีกัน
ไปท้าพิสูจน์ เหรอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะผับนะครับขอให้กู้ไฟล์เมื่อสอง
ให้ได้เหอะ
เออจริงๆ
เดือนที่แล้วได้
ให้มันได้
อยากเห็น
แล้ว
นะ
น่ะ
เอาออกมาไขความกระจ่างเลยนะฮะต่อให้เป็นอัดทับก็เถอะมันต้องมีไอตัวโค้ดบางอย่างอะ
มันต้องกู้ได้อ่ะ
เข้าไปกู้ขึ้นมาได้
มันเป็นกุญแจสำคัญเลยนะ
ใช่เรื่องใหญ่นะเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ
คือคือถ้าใช่เนี่ยมันเป็นกุญแจสำคัญเลยว่าให้รู้เลยว่าโลกนี้จริง
เออ ครับ
เออ
มีจริง
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันมันจะทำให้ความเชื่อที่เราเคยคิดว่าตายไปแล้วผีไทยชอบใส่แต่ชุดขาวๆผมยาวๆนี่
อืม เออ
ซาร่า
นี่
จ้าแบรนด์เนมจ้า
ก็มี ออซี่อะไรก็มา
คุณผู้ชมบอกว่าให้ใช้วิธีการนี้
เออ
Samsung เอ ไอ Samsung เอ ไอ เอาภาพนี้แล้ววงเลยวงปุ๊บเนี่ยมันจะค้นระบบทั้งโลกเลยนะพี่ต้น
อ๋อลองไปตรวจภาพเหรอ เฮ้ย Google เราก็ทำได้
ว่า เออว่ามีภาพเดียวกันกับแบบเนี้ยผู้หญิงคนนี้หน้าตาแบบนี้เนี่ย
เออเออเดี๋ยวลองดิ
มีตัวตนอยู่จริงไหมเ
ที่ไหนเหรอ เหรอเหรอ
เออเออเออ
ออเผื่อถ้ามีตัวตนอยู่จริงแล้วยังไม่ตายจะได้รู้ว่าเอออาจจะไม่ใช่ผีให้
อืม
เอ ไอ ช่วยตามหา
ค่ะ
เออ
ถ้าเราลองขยายภาพอย่ากโกรธกันนะถ้าคุณเป็นคนน่ะ
ครับ
เออ
พอขยายภาพคุณผู้หญิงคนนี้
เออ
กับข้างหลังเนี้ยในเฟรมเดียวกันในมุมเดียวกันคนละหน้ากัน
ครับ เออ
มันคนละหน้ากันผู้หญิงคนไทยหน้าเหมือนคนแต่ผู้หญิงที่เป็นอินเดีย
อืม
มันมีแบบมันมีวงประหลาดประหลาดมันมีซูม
เออตาค้ำๆแล้วเหมือนมีรอยรอยเป็นแบบขอบ
ความคล้ำประหลาดประหลาดอ่ะ เออ
สีดำๆอ่ะ
มันไม่ได้เฮ้ย
ไหลจากตาลงอย่างเงี้ย
ได้ไหม
ไอ้นี่ไม่ต้องถ่ายอะไรเลย
<laughs> ไม่ต้องผ่านแอปเลยอ่ะ
เออโอ้โห
ขอทัศนะท่านผู้ชมถ้า
พอแล้ว
ครับ
จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็สายสี่ เอช ดี Application ผีอินเดียเกาะหลังสาวไทย
อืม
ในฮ่องกงท่านมองว่าไง คอนเทนต์ใครก็ดูออกคอนเทนต์
เออ
ก็มันเห็นชัดขนาดนั้นน่ะ
เออ ของแท้
อืม
ของแท้ก็มีเหมือนกันแบ่งใจกันไว้หน่อยแล้วกันเนี่ยรอคำตอบสุดท้ายจะเป็นกุญแจสำคัญจากไอ้ผับแมวเหรอ
ครับ เออ
ผับไอ้ข้างหลังนี้ถ้าหากใช่อย่างที่พี่บอลบอกไว้
ค่ะ
เออ
นี่เป็นกุญแจแล้วให้เชื่อเลย
ครับ
เออไม่ถ้าเกิดใช่นะพี่กิงเพิ่มกะโหลกให้อีกสิบเลยอ่ะ
ต้องให้เพิ่ม
เอาไปเลย
โอ้ให้เพิ่มไปเลยอ่ะ
ต้องให้เพิ่ม นะฮะนี่คือวาระแห่งโลกใบนี้ขนาดแท้จริงๆนะครับอย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีดูข่าวนี้กันต่อว่า
ครับ
น่ากลัวสุดอ่ะไม่ใช่ผีหรอกน่าจะเป็นคนมากกว่าเพราะคนสามารถทำให้คนด้วยกันกลายเป็นผีได้เหตุการณ์นี้ขยับกลับมาไทยปทุมธานีเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น
อืม อืม ครับ
ไปละ โอ้โหโหดมาก
โอ้ ครับ
โหดจริงค่ะ
เอออ่ะพื้นที่อื่นยังเล่นสงกรานต์กันอยู่ฝากเจ้าหน้าที่เข้มงวดด้วยนะพวกนี้ต้องจับมาแล้วหารรวมให้หมดตรงไหนเสียหายให้จ่ายตังค์
คุกด้วย
เออรับโทษตามกฎหมายไปเดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้ามาดูเหตุการณ์สุดโหดปนสยดสยองกันหน่อยตำรวจไปตรวจสอบร่างของชายปริศนานะครับถูกเอามาทิ้งบริเวณรางรถไฟแล้วโดนรถไฟทับขาดแบ่งเป็นท่อนๆเบื้องต้นสันนิษฐานว่าน่าจะโดนฆ่าจากที่อื่นแล้ว
อุ๊ย
หืม
เอาศพมาโยนให้รถไฟทับครับ
มาแล้ว
อะไรมา
นี่เมจิกฟาร์มเฟรชทำจากน้ำมะพร้าวสด
ส่งตรงจาก
ฟาร์ม
ครับ น้ำมะพร้าวหอมอร่อย มีชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวด้วยนะเมจิกฟาร์มเฟรช
ยืนมองเบอร์ห้าไม่เป็นเช่นเคย จะบ้านไหนต้องแบบนี้สวยใหม่ เราใจกว่าเดิม เรียกเลยประหยัดแน่นอน ฉลากเบอร์ห้าแบบใหม่ห้าดาวประหยัดไฟใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียวก็หอม หอม หอม หอมเย็นสดชื่น ดีต่อเหงือกและฟัน
โอเค บอกแล้วว่าหอม
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียว หอมเย็นสดชื่น
คนใช้ก็หอม คนข้างๆก็หอม
งานเสร็จแล้ว
โฟมอสโอเมก้าสูตรใหม่ มี ดี เอช เอ เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเมก้าสามหกเก้าผสมได้อาหาร พี ดี เอ็กซ์
ได้ไหมครับ
โฟมอสโอเมก้าสามหกเก้า
ดิวเบอรี่คุกกี้ แยมอร่อยที่ใครๆก็อยากแจม ดิวเบอรี่คุกกี้
ออกมาดีๆเลย
เงินที่เคยกู้ไปอะหมดแล้วเหรอ
ใช้ไปหมดแล้ว
แต่พี่สามารถเอาเงินที่พี่เคยผ่อนผมมา เวียนกลับมาใช้ใหม่ได้นะ
ชีวิตหมุนต่อได้อีกเงินติดล้อ
ตลอดชีวิตผมเลือกในแบบของตัวเอง มองหาความแตกต่างใน detail ดื่มด่ำคุณภาพ ความเฉพาะตัวที่ซ่อนอยู่ เลือกรายละเอียดระดับบอส บอส คอฟฟี่
ดาวไดกิน
ห้าดาว ดาวคุ้มมีประหยัดกว่า หมื่นสามพัน
ไดกิน Max Inverter Star Series
ความสุขสดใหม่ ที่มีให้กันมาตลอด
อร่อยถูกใจเรา Farmhouse Farmhouse
ไดกิน คุ้มดีมีคืน คืน wallet สูงสุดมูลค่า สามพันสองร้อย บาท
คุ้มง่ายแค่ลงทะเบียนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
รังแครังแกฉัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์ เลือกแชมพูที่ใช่ เคลียร์ไอซ์คูเมนทอลใหม่ซุปเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เคลียร์ทุกดราม่าปัญหารังแค
แซ่บมื้อนี้ จะเผ็ดขนาดไหน แซ่บได้ไม่ต้องเบรกเซเว่นอัพเลมอนโซดาผสมน้ำเลมอนแท้ๆอร่อยเวอร์เซอร์ไพรส์เซเว่นอัพเลมอนโซดาเปรี้ยวซ่าคู่มือแซ่บลองเลย
Mitsubishi Emotion สัมผัสพลังใหม่ ความรู้สึกใหม่ New Mitsubishi Xpander และ Xpander Cross เอช อี วี Mitsubishi Motors.
ดิวเบอรี่คุกกี้ แยมอร่อยที่ใครๆก็อยากแจม ดิวเบอรี่คุกกี้
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกาย เม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กล่องเดียว
ใช่ นมเปรี้ยวดัชมิล โฟร์ in วัน Micro Active รวมประโยชน์จากโยเกิร์ตและน้ำผลไม้รวม ใช้จุลินทรีย์โยเกิร์ต มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง ดี ดัชมิล โฟร์ in วัน ประโยชน์เยอะ
ปากช่องจ้า
กลิ่นช่องปาก
ปาก
พัง พอทีกลิ่นปาก ใช้ดาลี่เฟรชโปรเทคแรงปุ๊บปากหอมมั่น สิบสอง ชั่วโมง
เธอส่งยิ้มมาเท่าไร
ดาลี่เฟรชโปรเทคและอีกสูตร
ล็อกพอยังอะ
ไม่พอ เพราะล็อกสีไม้ต้องใช้ไม้สังเคราะห์ เอส ซี จี เทคโนโลยี Color Lock Plus นวัตกรรมการล็อกสีถึง สาม ชั้น ป้องกันรา ตะไคร่ล็อกสีสวยทน ต้องใช้ไม้สังเคราะห์ เอส ซี จี
เอส ซี จี Passion for Better.
คนเรามีความชอบที่แตกต่าง ส่วนผมหลงไหลในสีดำ ถ้าเป็นกาแฟดำต้องซุปเปอร์คลาสสิก กลมกล่อมลงตัว ดำแบบ super rich espresso ถึงใจสายเข้ม ดื่มดำเพียงดื่มดำ ต้องซุปเปอร์กาแฟดำ
เขาว่าหวีหักเป็นลางร้าย จะทำให้ผมขาดร่วง แต่ย่าไม่กลัว เพราะย่าใช้แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ผสานไมโครโปรวิตามินสามเท่า เพื่อผมเสียเปราะขาดร่วงดูลดลงสิบเท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่งอโชค
เล่นกัน
พ่อ
ร้อนจัดทั้งวันแบบเนี้ย จะคงความหอมอยู่ได้ยังไง ร้อนแค่ไหนก็ไม่หวั่นดาวนี่แพชชั่นใหม่ ให้ความหอมสองเท่า หอมประทับใจยาวนานตลอดวัน ดาวนี่
ซ่าเลยไหม
เปิดเป๊ปซี่ ไปลองจังหวะซ่า ถ้าใจว่าใช่
ต้องซ่าเลยไหม
สนับสนุนโดย Amado Face Golden ยี่สิบสี่ เค Ginseng Mask Bucket มาสก์สีทองมาเป็นถัง แก้ไอขับเสมหะดำดำ ยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาว ยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ทนด้วยคอยทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ Carrier Copper ทนทานดูแลนานกว่าเดิม
มีเหตุการณ์ทำเอาผัวช็อกตาตั้งเลยนะครับคุณผู้ชมเมียเนี่ยเคยเป็นคนรักอยู่กินด้วยกันแต่ว่าเขาทำตัวไม่ดีเลิกรากันไปแล้วเขาก็ไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นทิ้งกระเป๋าเดินทางเอาไว้หนึ่งใบฮะแล้วที่ทำผัวช็อกตาตั้งคือพอเปิดกระเป๋าเดินทางของอดีตเมียคนนี้สิ่งที่เจอไม่ใช่เสื้อผ้าแต่กลายเป็นศพทารกที่กำลังเน่าเปื่อยครับ
ครับ
เฮ้ย
เจ้าของร้านงานนี้จะถือว่าเป็นงานใหญ่ในพื้นที่นะครับสงกงสงกรานต์กูไม่เล่นแล้วสาดน้องสาดน้ำไม่เล่นสาดกระสุนดีกว่าหาดใหญ่นะฮะ
ครับ
ค่ะ สงขลากับสงกรานต์น่ะจะก็รู้ว่าอะไรแรงกว่ากันนะคุณผู้ชม เดี๋ยวพาขึ้นกาฬสินธุ์กันหน่อยค่ะ
อืม
พื้นที่ถนนตัดใหม่ เราเห็นว่าตัดใหม่เรียบๆโล่งๆ แต่ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่อาจจะตกใจได้นะคะ